สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เมื่อวานเฮาก็รื้อสางไปแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็ เลยพามาส่องเบิ่งนาจ้า บ่ได้มาจักเทื่อจ้า เห็นแต่ยายบอกว่า เปิดน้ำไว้ ก็เลยมาส่องเบิ่งจ้า ว่าน้ำใกล้เต็มสระไป เพราะว่าตานาข้างกันเพิ่นก็ขอน้ำจ้า เพิ่นสิอวยไปใส่ร่องเพิ่น ก็เลยมาเบิ่งว่า พอให้เพิ่นอวยไป ก็สิอีก 2-3 มื้อก็สิอวยได้แล้วล่ะจ้า น้ำใกล้เต็มขอบสระแล้ว ว่าสิมาตัดหญ้าเป็นให้ยายก็ได้ มื้อใดก็บ่ได้ตัดยาก บรรยากาศดีดีจ้า น้ำเป็นตาเล่นคักคัก พุ้นน่ะจ้า หญ้าก็แก่หมด บ่มีเวลามาตัด สิได้มาปาดทิ้งหมดล่ะจ้า เอาเครื่องปาดออกแล้วก็เอายอดมันไปให้งัวกินจ้า อันนี้ก็ล้อมรั้วแล้วจ้า ยายเพิ่นก็ให้คนมาล้อมรั้วให้หมดแล้วจ้า กันงัวควายว่านั่นลุยสระเนาะจ้า ยามปลูกสิ่งปลูกของ อ้อมไว้หมดซุทางแล้วจ้า บัดนี้ปลูกหยังก็สิสำบายจ้า บ่ได้ไล่งัวไล่ควายยาก มีเวลาก็สิได้มาหาตัดหญ้าตัดหยังทิ้งให้มันแปน สะออนน้ำคักจ้า น้ำงามงาม บรรยากาศก็ดีคัก หญ้าทางนี้ก็หลายหลายจ้า ส่ำพองัวควายทางนี้เพิ่นอ้วนล่ะแหม หญ้าบ่อึดจ้า พุ้นน่ะ หม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ส่ำพอควายงัวอ้วนคัก ลางคนเพิ่นก็ไถนาแล้วเนาะจ้า ไถกลบฟาง นานี่บ่ทันได้ไถอยู่จ้า ใกล้ได้ไถไปบุนี่ สิได้บอกเพิ่นมาเบิ่ง พุ้นน่ะจ้า สิได้มาทำความสะอาดให้คุณยายอยู่ หม่องนอนเล่นก็ดีคัก มีฮ่มอย่างดี ลมเย็นส่วยๆ จ้า คลิปนี้ก็พามาส่องเบิ่งนาจ้า มาเบิ่งน้ำสระให้ยายเนาะจ้า ก็เลยถ่ายบรรยากาศนาให้เบิ่งจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า